นี่คุณบ้าหรือสมองมีปัญหากันแน่ ถึงได้ไปซื้อแจกันใบละห้าหมื่น
ถ้าเจกันใบนี้ เอาไปขายที่ตลาดรับซื้อกันนะ ได้ราคาสามสี่แสนเลยนะ เมื่อกี้ก็ตกลงกันแล้วไงตอนนี้มึงรู้ว่าได้ราคาดีอ่ะ แล้วมึงบอกไม่ขาย
ฟา ไอฟา
โอ้
ฟา
เรียกอยู่ได้หูจะแตกอยู่แล้ว
นี่คุณบ้าหรือสมองมีปัญหากันแน่ ถึงได้ไปซื้อแจกันใบละห้าหมื่น คุณเห็นร้านเราขายได้กำไรวันละแสนหรือไง
ใครจะไปรู้ ก็ตาแก่คนนั้นบอกเป็นของโบราณหายาก สืบทอดมาจากบรรพบุรุษหลายชั่วอายุคน
แล้วไงคุณก็เชื่อ
ก๊อปเกรดเองานดีขนาดเนี้ยผมจะไปรู้ได้ไงว่าเป็นของปลอม ถ้าเกิดเป็นของจริงขึ้นมาล่ะขายได้ สามถึงสี่ แสนเลยนะ
ตกลงคุณโง่หรือตาแก่นั้นฉลาดกันแน่ร้านเรากำลังมีปัญหาคุณไม่รู้หรือไงถึงได้เอาเงินก้อนสุดท้ายไปซื้อแจกันเนี้ย แจกันโง่ๆใบเนี้ยอย่าว่าแต่ห้าหมื่นเลยขายให้คนห้าสิบยังไม่มีใครเอาเลย
ไหน ใครเอาไม่เอาอะไรให้พี่นี่
อ้าวพี่ตีพี่มาได้ไงเนี่ย
อ๋อพอดีพี่มาทำธุระแถวเนี้ยเลยแวะเข้ามาหาซะหน่อยเมื่อกี้พี่ได้ยินว่าขายอะไรให้ใครนะ แล้วใครไม่เอา ใช่เจกันใบนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่แจกันใบเนี้ยเป็นของโบราณหายากมากพี่ติลองดู
พี่ตีแจกันใบนี้มัน
ไม่ต้องพูด พี่ติกำลังใช้สมาธิในการดู
ฝ่า เจกันใบนี้ใน ไปได้มาจากไหนเหรอ
ร้านข้างทางนี่แหละ ตาแก่คนหนึ่งอ่ะร้อนเงินเลยขายให้ผมมาห้าหมื่น
นายโชคดีมากเลยนะ ถ้าเจกันใบนี้ เอาไปขายที่ตลาดรับซื้อกันนะ ได้ราคาสามสี่แสนเลยนะ
พี่ตีแจกันนี่มัน
พี่ตีถ้าพี่อยากได้ ฉันจะขายให้พี่ราคาพิเศษ
จริงเหรอ
จริงสิพี่ตีกับฝ่าเป็นเพื่อนกันมานานถ้าขายในตลาด ได้สามสี่แสนใช่ไหม งั้นขายให้พี่สองแสนพอ
สองแสน ใช่ไหมไอ้ฝ่า
ทิ้งปกติพี่ตีเขาดีกับเรามากแค่แจกันใบเดียวให้พี่เขาไปเถอะ
พี่ตีนิสัยยังไงคุณยังไม่รู้อีกเหรอ พี่เขาเป็นคนขี้เกรงใจถ้าให้เขาไปฟรีๆเขาก็คงไม่เอาแถมรู้สึกไม่สบายใจด้วย ใช่ไหม เมื่อกี้พี่เขาก็บอกว่าขายได้สามสี่แสน เราขายให้พี่เขาแค่สองแสนแบบนี้ไม่ดีเหรอวินวินทั้งคู่
ได้ สองแสนงั้นตกลงพี่ซื้อ ไอ้ฝ่า เดี๋ยวตอนเย็นน่ะ นายไปเอาเงินกับพี่ที่บริษัทนะพี่มีธุระเดี๋ยวพี่กลับก่อนละ
เดี๋ยวก่อนนะพี่ตีพี่ตีเดี๋ยวก่อน นี่คุณ
ทำไม ถ้าคุณไม่ขายคุณจะหาเงินที่ไหนมาจ่ายเจ้าหนี้ จะไม่หามาจากไหน โง่
เอ้าไอ้ฟ้ามาเหรอวะรีบเข้ามาสิ เนี่ย เงินพี่ก็เตรียมไว้ให้แล้ว
พี่ตี แจกันใบเนี้ยผมไม่ขายแล้ว
ไม่ได้ พูดแล้วห้ามคืนคำสิวะรีบเอาเงินมึงไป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 
ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ขายแล้ว ไม่ว่ายังไงวันนี้ ผมก็จะเอากลับไปให้ได้
ไอ้ฝ่า มึงพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงวะ เมื่อกี้ก็ตกลงกันแล้วไงตอนนี้มึงรู้ว่าได้ราคาดีอ่ะ แล้วมึงบอกไม่ขาย
ไม่ใช่เว้ยไอ้ ไอ้แจกันใบเนี้ยเป็นของปลอม ร้านผมอ่ะกำลังจะโดนยึดถ้าผมไม่มีเงินสองแสนไปคืนเจ้าหนี้ภายในเดือนนี้ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ตอนที่ผมเดินกลับบ้านอ่ะเห็นตาแกขายแจกัน แกบอกว่าไอ้แจกันเนี่ยเป็นของโบราณ สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ ผมก็เลยเอาเงินที่เหลือห้าหมื่นอ่ะซื้อกลับมา พอกลับมาถึงบ้านทิ้งให้คนรู้จักเช็คดู ถึงรู้ว่าเป็นของปลอม ผม ผมจนปัญญาจริงๆถึงได้หลอกขายให้พี่
กูก็หลอกมึงเหมือนกัน
พี่พี่หมายความว่าไง
มึงดูนี่ เหมือนกันเป๊ะเลย ใบของกูอะ ซื้อมาจากตลาดนัด
พี่ตีพี่โง่หรือเปล่าพี่รู้ว่าเป็นของปลอมแล้วยังจะซื้อมาอีกทำไม
ร้านมึงมีปัญหาเป็นเรื่องจริง และมึงต้องการใช้เงินด่วนนะ ก็เป็นความจริง
ตกลงคุณโง่หรือตาแก่นั้นฉลาดกันแน่ร้านเรากำลังมีปัญหาคุณไม่รู้หรือไงถึงได้เอาเงินก้อนสุดท้ายไปซื้อแจกันเนี้ย แจกันโง่ๆใบเนี้ยอย่าว่าแต่ห้าหมื่นเลยขายให้คนห้าสิบยังไม่มีใครเอาเลย
กูไม่สนหรอกนะ ว่าเจกันใบนี้ จะเป็นของจริงหรือของปลอม แต่ความเป็นเพื่อน และมิตรภาพที่มีให้กัน มันหลอกกันไม่ได้ ร้านมึงมีปัญหาเป็นเรื่องจริง และมึงต้องการใช้เงินด่วนนะ ก็เป็นความจริง
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ